งานนี้ต้องบอกได้เลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นเลยค่ะที่สังคมเนี่ยให้ความสนใจกันไม่น้อยนะคะสำหรับการรื้อคดีค่ะของสาวแตงโมนิดาที่ทางด้านของนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ค่ะคณบดีมหาวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็ได้มีการจำลองเหตุการณ์สถานการณ์ค่ะสาวแตงโมนิดาตกเรือนะคะไปช่วงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองละค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่ทางด้านของอาจารย์ปานเทพนั้นนะคะจะมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ปานเทพพัวพงษ์พันธ์อีกค่ะว่าพบกับพวกเรานะคะแล้วก็ Miss Grand Thailand International ปี 2025 ทั้ง 77 จังหวัดจะเป็นตัวแทนผู้หญิงทั้งประเทศในการแสวงหาความยุติธรรมให้กับการเสียชีวิตของน้องแตงโมเพื่อศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงทั้งประเทศอย่าให้ใครเนี่ยต้องเป็นแบบนี้อีกในวันจันทร์ที่ 20 มกราคมเวลา 16:30 น.ค่ะในการเรียกร้องนะคะให้กรมสอบสวนคดีพิเศษรับคดีข้อพิรุธค่ะแล้วก็เงื่อนงำการเสียชีวิตของน้องแตงโมให้เป็นคดีพิเศษที่กรมสอบสวนคดีพิเศษศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งในขณะเดียวกันนะคะฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมิสแกรนด์ก็ได้มีการแจ้งหมายด่วนไปยังสื่อมวลชนค่ะโดยระบุนะคะว่าวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2568 เวลา 16:30 น.ค่ะทางด้านของบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะคะพร้อมด้วยอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนนรินทร์หรืออาจารย์หมอธวัชชัยค่ะอดีตอาจารย์นะคะแล้วก็แพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพร้อมด้วยผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand ปี 2025 ทั้ง 77 จังหวัดค่ะเดินทางไปกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะคะยื่นเรื่องเพื่อผลักดันให้ DSI เนี่ยรับคดีการเสียชีวิตของแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์เป็นคดีพิเศษนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก่อนหน้านี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของบอสณวัฒน์ อิสระไกรศรีนะคะก็ได้มีการออกมาประกาศต่อหน้าสาธารณชนค่ะประเด็นคดีของแตงโมนิดาเสียชีวิตนะคะว่างานนี้เนี่ยเป็นคดีฆาตกรรมแน่นอนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะและหากหลังการจำลองเหตุการณ์คดีเกิดขึ้นแล้วนะคะทางกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ยอมรับเรื่องพิจารณาคดีใหม่ค่ะตนเองเนี่ยจะนำมิสแกรนด์ทั้ง 77 จังหวัดไปยื่นเรื่องถึง DSI นะคะซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้หายสงสัยว่ามันเป็นคดีฆาตกรรมหรือไม่ค่ะคุณผู้ชมโดยทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความค่ะว่าผมและมิสแกรนด์ทั้ง 77 จังหวัดนะคะจะเข้าพบ DSI วันที่ 20 มกราคมนะคะเวลา 16:30 น.ค่ะแล้วก็ระบุอีกค่ะว่าจุดนัดพบสำนักงาน DSI ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะโดยก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นการเข้าพบในโอกาสอะไรนั่นเองซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ทำเอาชาวเน็ตก็แน่ใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะว่างานนี้เนี่ยทางด้านของบอสณวัฒน์ ได้มีการเดินทางไปยื่นเรื่องค่ะ เพื่อผลักดันนะคะให้ DSI รับคดีการเสียชีวิตของสาวแตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์เป็นคดีพิเศษนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะโดยงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปทางด้านของ DSI เนี่ยนะคะจะรับคดีการเสียชีวิตของสาวแตงโมนิดาหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีค่ะ